ระยะทาง 157 กิโลเมตร มีสภาพอย่างที่เห็นนะครับ เพราะว่ารถบรรทุก มันจะเป็น จังหวะจะแซงก็เจอหลุมพอดี ต่อไปที่ผมจะถึงน่าจะเป็นเมืองเซโนนะ อยู่ที่หลักกิโลเมตรที่เท่าไหร่ หลักกิโลเมตรที่ 406 นะครับ หลักกิโลเมตรที่ 406 ถ้าล่องใต้ไปเซโนก็ 30 กิโลเมตรนะครับ ถ้าขึ้นเหนือ ไปเมืองท่าแขก คำม่วนนะครับแขวงคำม่วนก็ 69 กิโลเมตรครับทุกคนครับรถออนทัวร์ครับ คลิปนี้ก็ มาแวะพักรถอยู่ที่ปั๊มปตทนะตั้งแต่ผมเข้าลาวมาผมเห็นปั๊มปตทอยู่2ปั๊มนะครับปั๊มแรกผมเลี้ยวไม่ทัน มาปั๊มนี้นะก็เลยเลี้ยวมาเพื่อที่จะมาซื้อกาแฟ เดินทางมา200 กว่ากิโลเมตรแล้วนะจากหนองคูเวียงมาตั้งแต่ 8:19 นาทีฮะตอนนี้มาถึงท่าแขกแล้วนะครับแขวงคำม่วนซื้อเสบียงหน่อย ซื้อกาแฟฮะ กาแฟก็เป็นกาแฟเน็ตของไทยเรานี่แหละ แล้วก็อันนี้อะไร โสมแดงสกัดนะก็ของไทยเราเหมือนกัน แล้วก็ นม นี่ นมวัวแดงนะฮะ ของไทยเหมือนกัน ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะฮะไม่หิวด้วยนะครับตื่นเต้นกับถนนหนทางแล้ว เมื่อกี้นี่เกือบไป <laughs> ผมเห็นเมื่อกี้จะแซงรถพอดีรถออกมาตัดหน้าผมนะ พอดีรถเป็นรถหกล้อบรรทุกถังเขียวถัง200 ลิตร ตัดหน้าผมทีนี้ผมก็จะกะว่าจะแซง พอดีผมเห็นกลวยข้างหน้าผมตอนแรกผมไม่คิดว่าเป็นด่านตำรวจเลย ตอนแรกก็นึกว่าเป็นหลักแค่หลักลายกลางถนนเฉยๆ ก็กำลังจะแซงแต่พอดีคิดดูแล้วเอ๊ะมันไม่พอที่จะแซงก็เลยไม่แซงปรากฏว่าเข้าไปปุ๊บตำรวจเรียกฮะ <laughs> ใครแต่ว่าตำรวจไม่ได้เรียกผมนะพอดีตำรวจเขาเรียกรถหกล้อคันที่บรรทุก ถังยางมานะครับผมตกใจหมดนึกว่าตำรวจเรียกนะเพราะว่าตำรวจเขาตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นกรมทางนะครับใส่เสื้อสะท้อนแสงใส่ชุดสีเทาๆถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นกรมทางแต่ที่นี่ตำรวจเขาจะแต่งชุดแบบนั้นนะครับตำรวจจราจรนะ ก็เกือบไปเหมือนกัน นะเดี๋ยว โดบก่อนแล้วฮะทุกคนแล้วก็จะเดินทางต่อไปเหลืออีก ของผมเส้นทางของผมยังเหลืออีก170 กิโลเมตรนะครับกว่าจะถึงเมืองชลบุรีที่แขวงสะหวันนะเขตนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าถนนดีนะฮะถ้าถนนดีผมก็จะใช้เวลาวิ่งประมาณ3 ชั่วโมง ถ้าถนนไม่ดีมันก็จะ4 ชั่วโมงเพราะว่า ตอนนี้ถนนในลาวเขาก็กำลังทำนะครับกำลังทำเลย โอเคเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับในระหว่างที่เดินทางก็กินกาแฟไปด้วยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับทุกคนไปกันเลยครับแล้วเจอกันอีกต่อไปครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยครับพรรธน์พลออนทัวร์ครับ คนเดี๋ยว ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลยนะครับ แล้วก็มันไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เดี๋ยวทาน นมรองท้องก่อน นี่ครับผมจับ GPS มาเหลืออีก172กิโลเมตรนะใช้เวลาวิ่ง3ชั่วโมงนะ อีก172กิโลเมตร ผมวิ่งมาได้282กิโลเมตรแล้วนะใช้เวลาวิ่งตั้งแต่8โมง8โมง9โมง10 11 12 13 14 7ชั่วโมงแล้วฮะ7ชั่วโมงผมใช้เวลาวิ่ง7ชั่วโมงได้ระยะทาง282กิโลเมตรเอง ไม่เป็นไร เดินทางกันต่อครับกะว่าคืนนี้วันนี้กะว่าจะไปถึงที่นู่นก็น่าจะประมาณ1 ทุ่มนะฮะ แต่จะต้องโทรนัดน้องที่นู่นนะว่า จะไปถึงประมาณ1 ทุ่ม ตอนนี้ก็ รองท้องด้วย นมก่อนนะ ทั้งหมดนี้มัน45,000นะครับทุกคน45,000คิดเป็นเงินไทยก็ ไม่รู้เท่าไหร่นะ45,000เดี๋ยวผมลองคำนวณดูเป็นเงินไทยก่อนว่าเป็นเท่าไหร่3อย่าง 45,000 หารด้วยเท่าไหร่นะ เอาหารด้วย500แล้วกัน90 บาทครับทั้งหมดเนี้ย ซื้อมาทั้งหมดมัน90 บาท มีอันนี้ มีกาแฟ อันนี้กาแฟถ้าบ้านเราก็17 บาทนะครับกาแฟบ้านเรา17 บาทอันนี้ก็น่าจะประมาณ10 บาทก็27 บาทสงสัยจะเป็นหนักอันนี้ฮะทุกคน นี่ไอ้สมแดงอะ สมแดง ในราคาเท่าไหร่นะ40 มิลลิกรัม ไม่บอกราคานะเพราะว่าเขาส่งมาขายต่างประเทศเขาจะไม่บอกราคาหรือเปล่า ไม่เป็นไร การเดินทาง ธรรมดาครับ เดินทางกันต่อครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมืองท่าแขกแล้วนะครับ กำลังออกจากเมืองท่าแขกนะ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน ตรงนี้ก็ทางไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ รถบรรทุกวิ่งเยอะนะแซงก็แซงไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ดูอาการของผมอะเวลาจะแซงรถผมต้องเอียงตัวอย่างนี้ แซงได้แล้ว ต้องเอียงตัวมาดูก่อนนะ แต่ว่าทางไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แซงรถบรรทุก2 คันซ้อน โอเค แซงเรียบร้อย แซงแล้วก็เข้าขวานะฮะ นี่คือเส้นทางระหว่างที่ผมเดินทางนะครับจาก เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเมืองต่อไปนี่จะเป็นเมืองอะไรนะแต่ว่าจุดหมายของผมก็คือเมืองชลบุรีนะ แขวงสะหวันนะเขตนะเหลือระยะทาง157 กิโลเมตร ดูจังหวะแซงก่อนนะ ไม่มีจังหวะแซงรถ การที่นำรถเข้ามาเองทางฝั่งสปป.ลาวเวลาแซงมันจะแซงลำบากนิดหนึ่งครับเพราะว่าทางด้านซ้ายมันมองไม่เห็น ต้องเอียงตัวนิดสักนิดหนึ่ง รถบรรทุกจะวิ่งเยอะนะครับส่วนมากถนนเส้นนี้ ถนนเลย มีสภาพอย่างที่เห็นนะครับเพราะว่ารถบรรทุก มันจะเป็น ผมคิดว่าถนนเส้นนี้น่าจะเป็นเส้นอีกเส้นหนึ่งที่สามารถที่จะ ตัดต่อทะลุไปยังประเทศเวียดนามได้ด้วยนะครับ มีรถเก๋งสีขาวแซงมาคันหนึ่งฮะ นี่น่าจะแซงได้ละ จังหวะจะแซงก็เจอหลุมพอดีอ่ะ ก็ต้องเลี่ยงเบี่ยงเอาฮะเป็นเหตุการณ์แบบนี้เป็นปกตินะถ้าวิ่งในลาวนะครับ วิ่งมาได้ออกจากท่าแขกมา ก็หลายสิบกิโลเมตรแล้วนะ เจอฝนแล้วครับ แต่ก็ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ เมืองต่อไปที่ผมจะถึงน่าจะเป็นเมืองเซโนนะ เมืองเซโนแขวงสะหวันนะเขตแล้ว เพราะว่าดูตามหลักกิโลแล้วบอกว่า เซโนอยู่ที่ประมาณ40กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองตามหลักกิโล ฝนกำลังลงเม็ดมาเลยนะครับ เมืองไซบุรี บ้านอะไรบ้านไซบุรีเนี่ยหลักกิโลเมตรเนี่ยบอกว่าเซโน 47 กิโลเมตรครับอ้าวใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงเซโนแล้วนะ สาวลาวเซโน ที่ถนนหลวงที่ลาวนะครับทุกคนผมกำลังสังเกตนะ ผมกำลังสังเกตว่าหลักกิโลเมตรของที่ประเทศลาวนี้ เขาจะสลับนะครับเขาจะสลับกันปะ เขาจะสลับกันวางนะฮะ สังเกตดูนะฮะเมื่อกี้นี้46 กิโลเมตรอยู่ทางด้านขวามือนะครับเซโน แล้วดูทางซ้ายมือฮะแล้วก็หลักต่อไปนะครับเขาจะ มาปักที่ฝั่งซ้ายมือ ที่44อยู่ขวามือนะครับ แล้วหลักที่45อยู่ทางด้านซ้ายมือ เมื่อกี้44นะครับทุกคนมาดูนะ หลักต่อไปหลักที่43จะอยู่ทางซ้ายมือนะว่า เซโน43 กิโลเมตรนะครับ ทางหลวงหมายเลข13 เราดูขวามือนะครับ จะเป็น ต่อไปจะเป็นหลักขวามือ เขาคือ สลับกันครับ กิโลเมตรหนึ่งก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งอีกกิโลเมตรหนึ่งก็อยู่ฝั่งหนึ่งนะฮะไม่เหมือนกับทางประเทศไทยนะครับ จะอยู่ทาง ทั้งสองฝั่ง ถ้าเป็นทางสี่เลนก็จะอยู่ทั้งสองฝั่ง แต่ถ้าเป็นทางคู่ขนาดทางคู่แบบนี้ก็จะอยู่ทาง ด้านซ้ายมือ นี่ขวามือหลักกิโลอยู่ขวามือ ขวามือผมนะ นี่ เซโน 42 กิโลเมตร ถ้าเป็นถนนแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาวิ่งประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ถึงเซโนแล้ว 4:30 4:30ผมน่าจะถึงเซโน กว่าเข้าสวรรณเขตอีก ถ้าถนน 13 ใต้จะไม่ผ่านตัวของสวรรณเขตนะครับ เซโนนี่เป็นเพียงเมืองหนึ่งของสวรรณเขตแค่นั้นเอง ถ้าเปรียบเป็นประเทศไทยก็อำเภอเซโนนั่นเองนะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่หลักกิโลเมตรที่เท่าไหร่ หลักกิโลเมตรที่ 406 นะครับ หลักกิโลเมตรที่ 406 ถ้าล่องใต้ไปเซโนก็ 30 กิโลเมตรนะครับ ถ้าขึ้นเหนือ ไปเมืองท่าแขก คำม่วนนะครับ แขวงคำม่วนก็ 69 กิโลเมตร ผมผ่านมาแล้วนะครับ อันนี้ผมจะล่องใต้นะครับ ผมจะไปที่เซโน ไปเดินทางกันต่อครับทุกคน